Yeah.
Yeah, check the vibe, listen.
เห็นเธอลงจากรถคันหรูแสงไฟสปอตไลท์มันจับอยู่ที่ตัวเธอรู้กระเป๋าแบรนด์เนมไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะที่นิ้วเธอมันโคตรจะไฟ โลกของเรามันคนละเลน ฉันมันแค่คนเดิมๆที่เดินตามเกมเธอคือ item ไม่ยาก limited edition ส่วนฉันมันแค่ young blood ที่มีแค่ mission แต่ไม่ต้องพูดอะไรฉันก็เข้าใจดีกำแพงที่กั้นเรามันสูงเกินกว่าจะปีนไปแต่แววตาเธอมันทำให้ฉันคิด ว่าไอ้ความต่างพวกนั้นอาจจะไม่มีความหมายเธอเป็นลูกคุณหนูฐานะเราต่างกัน For real เหมือนฉันมาจากใต้ดิน เธออยู่บนชั้นที่สูงเสียดฟ้า เธอเป็นลูกคุณหนู ทุกอย่างคือเงินตรา แต่ไอ้ความรู้สึกที่ฉันมีให้ ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตรูดซื้อมา ฉันไม่ได้มาพร้อมกับเงินในแบงก์แต่มาพร้อมกับ passion มีแค่ไม่กับบีในสตูดิโอที่มันคือ real action เธอไปปาร์ตี้ที่ rooftop ส่วนฉันอยู่ข้างถนนวาดฝันเสื้อผ้าเธอมีแต่ exclusive ส่วนฉันใส่แค่ hoodie สุดดาวนั่นแหละ my style ยอมรับว่าอิจฉาไลฟ์สไตล์เธอมันคือ princess ในภาษาแก้วแต่ความรักมันไม่ใช่เรื่องบัญชีที่ต้องมานั่งเคลียร์ยอดแล้วบอกว่าจบแล้วแค่ได้มองได้เจอในบางครั้งมันก็คุ้มค่าเกินกว่า cash flow เธอก็คือโลกที่สว่างจ้าและฉันก็แค่เงาที่มันต้อง go slow อะไรฉันก็เข้าใจดีกำแพงที่กั้นเรามันสูงเกินกว่าจะปีนไป แต่แววตาเธอมันทำให้ฉันคิด ว่าไอ้ความต่างพวกนั้นอาจจะไม่มีความหมายเธอเป็นลูกคุณหนูฐานะเราต่างกัน For real เหมือนฉันมาจากใต้ดิน เธออยู่บนชั้นที่สูงเสียดฟ้า เธอเป็นลูกคุณหนู ทุกอย่างคือเงินตรา แต่ไอ้ความรู้สึกที่ฉันมีให้ ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตรูดซื้อมา Hey girl, don't you worry about a thing ฉันรู้ว่าฉันอาจจะไม่มีแหวนเพชรให้เธอสวม แต่ฉันมีเพลงที่จะร้องให้เธอฟังทุกวัน ให้มันดังกว่าเสียง Rolls Royce คันนั้น ถ้าวันหนึ่งเธอเหนื่อยกับโลกที่ perfect ลองลงมาสัมผัสโลกที่มัน perfect ดูไหม Just for a night เธอเป็นลูกคุณหนูฐานะเราต่างกัน For real เหมือนฉันมาจากใต้ดิน เธออยู่บนชั้นที่สูงเสียดฟ้า เธอเป็นลูกคุณหนู ทุกอย่างคือเงินตรา แต่ไอความรู้สึกที่ฉันมีให้ ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตรูดซื้อมา